กวาง ฟ้ารุ่ง เผย พิงกี้เล่าให้ฟังถึงชีวิตในเรือนจำ ล่าสุดตัดผมแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเรื่องราวของสาวพิงกี้ค่ะ ยี่สิบหก สิงหาคม พิงกี้สาวิกาชัยเดชและคุณแม่ ตอนนี้ครบกำหนดในการแยกกักโรคในห้องกัก ห้า วัน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งในเรือนจำเองก็ไม่มีการพบเชื้อ และได้นำเข้าสู่แดนรับแลกตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อย อธิบดีกรมราชทัณฑ์เองเปิดเผยนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยก็ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของระเบียบปฏิบัติตามขั้นตอนของการควบคุมตัว เช่น เรื่องการตัดผมก็เหมือนกับผู้ต้องขังทุกคน และทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี และถึงตอนนี้ในทางคดีเองก็ยังไม่มีญาติ หรือทนายความเข้ามาติดต่อขอเข้าพบแต่อย่างใด มีเพียงแฟนคลับที่อยู่ในเรือนจำที่คอยให้กำลังใจสาวพิงกี้เท่านั้น หลังก่อนหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นักแสดงสาวอย่างกวาง ฟ้ารุ่ง ยุติธรรม ได้มีการโพสต์อินสตาแกรมค่ะ ให้ทุกคนนั้นเข้ามาฝากให้กำลังใจถึงเพื่อนสนิทพิงกี้สาวิกา ล่าสุดเธอเปิดใจกับสื่อดังว่า พิงกี้เองมีอาการเครียด เขาต้องรองรับความกดดัน ความอึดอัดกับสิ่งแวดล้อมใหม่ ซึ่งเขาก็ได้ถ่ายทอดให้เราฟัง คนอยู่ข้างในก็คิดฟุ้งซ่านไปเยอะ เพราะว่าถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ได้รับข้อมูลข่าวสารแค่เพียงทนาย ครอบครัวและเพื่อนสนิทแต่เขาก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่ เพราะว่าต้องดูแลคุณแม่ด้วย ไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ในจุดนี้ มีกระทบในเรื่องความรู้สึก มีร้องไห้บ้าง ใจจริงกวางหวังว่าอยากจะมีการประกันตัวพิงกี้ชั่วคราวนะ ที่ผ่านมาเองเขาก็บริสุทธิ์ใจ พยายามทำงาน และไม่มีท่าทางที่จะหลบหนี คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพิงกี้จะรู้ดีว่าเขาทำงานหนัก และรักครอบครัวมาก มีความนอบน้อม ไม่เคยฟู่ฟ้า หรือว่าฟุ้งเฟ้ออะไรทั้งสิ้น ยอมรับว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาในฐานะเพื่อนเรามีการพูดคุยกันบ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดความคาดหมายมากๆ แต่เราเข้าใจดีว่าเป็นคดีที่มีคนเสียหายเยอะมาก ศาลเลยมีการคุมตัวชั่วคราว ส่วนตัวกวางเองก็ห่วงใยเขาว่าจิตใจภายในจะเป็นอย่างไร ในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งกวางได้รวบรวมข้อมูลจากแฟนๆ และเพื่อนๆที่ส่งมาให้กำลังใจ โดยสรุปให้เขาฟังคิดว่าครั้งหน้า skill ในการเล่าจะดีขึ้นตั้งใจจะเรียบเรียงใส่กระดาษไปเล่าให้เขาฟัง พอเขาได้ฟังก็ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาให้นะ เราก็บอกเขาว่ามีคนให้กำลังใจพิงกี้เนี่ยเยอะมากๆเลย ทุกคนรอวันที่พิงกี้จะได้ออกมาพูด ได้ออกมาชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งพิงกี้เองเขาก็เป็นห่วงไม่อยากให้กระทบกับงานละคร หรือหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณกวางออกมาเปิดเผย เป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตาม หากมีความคืบหน้าทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ